สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นัดมีรถเกี่ยวนะครับ คูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ ปี หกสิบ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นตัวเต็มนะครับ ตัวเต็ม ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ G เป็นรถอุ้มนะครับ รถสวยๆนะครับ รถคันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมง นะครับ สภาพสวยมากนะครับ ใช้งานนะครับ เกี่ยวเฉพาะนาตัวเองนะครับ ดูช่วงล่างได้นะครับ รถเนี่ยยังไม่ทันได้ล้างเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ล้างเลย นะครับ ปากคอต่างๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ คอไม่มีเชื่อม ไม่มีหักนะครับ ตัวเดินนะครับ ไม่มีซึมนะครับ สภาพเนี่ยตัวนี้นะครับ สภาพได้อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ อ่า ดูสภาพนะครับ เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นรถเกี่ยวนะครับ ยอดนิยมนะครับของคูโบต้าเลยอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ทำออกมาได้แหกช่วงล่างนะครับ ตัวเดินนะครับ เร็วนะครับ คล่องตัวนะครับ ไม่หล่มนะครับ ดูปากนะครับ คอนะครับ อ่า นะครับ เดิมๆเลยครับ เดิมๆทั้งหมดเลย นะครับ พัดลม นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีแผ่นหลังคาแตกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับ สภาพสวยๆเครื่องดีนะครับ ตัวเดินดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มันอาจจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ราคาอาจจะสูงหน่อยครับ เพราะว่ารถราคามาสูงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เล่มพร้อมนะครับ เล่มพร้อมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับ ห้องโดยสารนะครับ ต่างๆนะครับ ล้างออกนี่สีเลี่ยมๆเลยนะครับ รถจอดในร่มนะครับ อ่า สีสันสวยมากนะครับ อ่า อุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบ นะครับ แท็กดี ช่วงล่างดีนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ มาดูมาทดสอบระบบได้นะครับ ซื้อไปเนี่ยสมราคาเงินแน่นอนครับ ส่วนท่านใดที่ อยากได้ราคาถูกๆซอฟๆนะครับ มันก็จะต้องไปซื้อพวกปีห้าหกนะครับ ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนหน่อยๆนะครับ สี่แสนหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ อ่ะ มาดูตู้นะครับ ดูตู้ตะแกรงร่อน นะครับ นะครับสวยมาก ดูตะแกรงร่อน นะครับ ไม่ผุนะครับคอ สวยนะครับ สมบูรณ์ คอไม่มีแตก นะครับระบบสมบูรณ์ นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถเกี่ยวคันนี้จอดอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ในร้านณัฐแทรกเตอร์ของเรานะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้รถจดปีหกสิบเดือนพฤศจิกายนนะครับเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับตัวนี้จัดส่งให้ฟรีเลยครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวดูระบบการทำงานของเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ กันนะครับ ระบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์บูรณ์มากนะครับ เพราะว่าสายพานเนี่ยเห็นผมดึงยากๆเนี่ยเขาตั้งสายพานตึงไปหน่อยครับตัวนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมานะครับ ก็สามารถเอาไปพร้อมเกี่ยวได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหลืออัดจระบีอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เหลือเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้นะครับ สนใจโทรติดต่อสอบถามได้ครับ สภาพสวยๆนะครับ นางฟ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้การันตีคุณภาพให้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ตัวเดินดีนะครับ แท็กนะครับ เร็วนะครับ ตัวเดินดีนะครับ เป็นล้อนำใหญ่แล้วนะครับ ตัวนี้ ครับดูช่วงล่างนะครับ เป็นตัวเต็มแล้วของ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาขึ้นเป็น G พัทแล้วครับ สนใจมาดูรถได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้อีกเช่นเคยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ